สิบ ปีก่อน มีคนพบศพซ่อนอยู่หลังพระพุทธรูปองค์ใหญ่กลางวัดเก่าในกัมพูชาทุกคนคิดว่ามันคือจุดจบของคดีสะเทือนขวัญแต่วันนี้ พระพุทธรูปองค์นั้นกลับมาพร้อมเสียงระฆังที่ไม่มีใครกล้าได้ยิน เสียงระฆังวัดดังแว่วไปทั่วหมู่บ้านในเช้าวันหนึ่งท้องฟ้าอึมครึมเหมือนรู้ว่าเรื่องร้ายกำลังจะเกิดขึ้นวัดเก่าแก่วัดหนึ่งในจังหวัดเสียมราฐของกัมพูชาเงียบสงัดมานานหลายปีไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้โบสถ์หลังใหญ่เพราะมีข่าวลือว่าหลังพระพุทธรูปใหญ่มีบางอย่างซ่อนอยู่ หลายปีผ่านไปจนกระทั่งวันนั้นพระรูปใหม่ชื่อหลวงพี่โสพลได้รับคำสั่งให้มาบูรณะวัดท่านเป็นคนจิตใจดีและไม่เชื่อเรื่องลึกลับมากนักแต่ทันทีที่เหยียบเข้าวัดกลิ่นเหม็นอับแปลกๆก็ลอยมาแต่จมูกพระโสพลพยายามทำใจเย็นแล้วเดินเข้าไปสวดมนต์หน้าพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่ตั้งอยู่กลางโบสถ์ขณะสวดเสียงเหมือนของแข็งหล่นอยู่ด้านหลังพระพุทธรูปทำให้ท่านชะงักหรือหนูท่านคิดก่อนจะเดินอ้อมไปดูแต่ผนังไม้ด้านหลังพระกลับมีรอยแตกเล็กๆเหมือนมีคนพยายามแงะมาก่อนพระโสพลใช้ไฟฉายส่องเข้าไปและสิ่งที่เห็นทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบเศษผ้าขาวที่เปื้อนคราบน้ำตาลแห้งกับกระดูกที่เรียงตัวอย่างแปลกตานั่นมันศพคนท่านรีบวิ่งออกมาเรียกชาวบ้านทุกคนตกตะลึงต่างคนต่างพากันสวดภาวนาบ้างก็พูดว่านี่คือกรรมของอดีตเจ้าอาวาสที่เคยหายตัวไปอย่างลึกลับเมื่อสิบปีก่อนตำรวจถูกเรียกมาทันทีพวกเขาพบว่ากระดูกนั้นเป็นของพระครูสมานเจ้าอาวาสเก่าที่เคยดูแลวัดนี้เขาหายตัวไปกลางดึกสิบปีก่อนโดยไม่มีใครพบร่างหรือเบาะแสใดๆมีเพียงข่าวลือว่าเขาขัดแย้งกับลูกศิษย์คนสนิทชื่อสัญชัยที่ภายหลังหายไปพร้อมกันเมื่อเจ้าหน้าที่ขุดพื้นที่หลังพระพุทธรูปต่อก็พบกล่องไม้เก่าๆในนั้นมีเอกสารเกี่ยวกับการยักยอกเงินวัดและภาพถ่ายของชายคนหนึ่งในชุดพระกำลังยืนคู่กับผู้หญิงในชุดขาวทุกคนในหมู่บ้านจำได้ดีเธอคือแม่คำล่าหญิงสาวที่เสียสติหลังจากเจ้าอาวาสหายตัวแม่คำล่าถูกตามตัวมาสอบถามเธอนั่งนิ่งอยู่ริมระเบียงตาลอยๆก่อนพูดเบาๆว่าเขาสัญญาว่าจะสึกมาแต่งกับฉันแต่คืนสุดท้ายฉันเห็นเลือดเต็มมือเขาเสียงเธอสั่นไหวน้ำตาไหลพรากทันใดนั้นพระโสพลรู้สึกขนลุกเพราะข้างในโบสถ์เสียงระฆังดังขึ้นเองโดยไม่มีใครแตะกลางคืนนั้นพระโสพลนั่งสมาธิเขาได้ยินเสียงกระซิบเบาๆใกล้หูช่วยปลดปล่อยข้าท่านเปิดตาขึ้นเห็นเงาร่างพระในจีวรสีหม่นยืนอยู่หลังพระพุทธรูปพร้อมสายตาเศร้าโศกท่านคือพระครูสมานใช่ไหมเงานั้นพยักหน้าเบาๆก่อนจะชี้ไปยังกล่องเอกสารรุ่งเช้าเมื่อเจ้าหน้าที่เปิดกล่องอีกครั้งพบจดหมายสารภาพเขียนด้วยลายมือของสัญชัยลูกศิษย์ผู้ภักดีเขาเขียนไว้ว่าอาตมาทำผิดใหญ่หลวงข้าพเจ้าฆ่าท่านอาจารย์ด้วยความโกรธและซ่อนศพไว้หลังองค์พระเพราะกลัวกรรมจะตามทันเรื่องราวนี้กลายเป็นข่าวใหญ่ทั่วกัมพูชาผู้คนต่างพากันไปกราบไหว้พระพุทธรูปองค์นั้นและบางคืนมีคนเล่าว่ายังเห็นเงาพระรูปหนึ่งนั่งสงบอยู่ด้านหลังองค์พระเหมือนยังคงภาวนาเพื่อไถ่บาปที่ติดค้างมานานกว่าสิบปีเสียงระฆังวัดยังคงดังทุกเช้าแต่สำหรับคนในหมู่บ้านทุกครั้งที่ได้ยินเสียงนั้นมันคือการเตือนใจว่าความลับไม่มีอยู่จริงและบาปไม่มีวันหลบซ่อนตลอดไปคืนนั้นหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเงียบสงัดลมพัดผ่านยอดไม้เสียงแมลงกลางคืนดังระงมพระโสพลนั่งพนมมือหลับตาอยู่หน้าองค์พระพุทธรูปแสงเทียนไหวริบหรี่เหมือนหัวใจที่กำลังสั่นสะเทือนภาพเงาของพระพุทธรูปสะท้อนบนผนังและเบื้องหลังนั้นคือจุดที่ศพถูกพบเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อน ทันใดนั้นเสียงระฆังดังขึ้นอีกครั้งทั้งที่ไม่มีใครอยู่ใกล้พระโสพลลืมตาขึ้นช้าๆและสิ่งที่เห็นทำให้ท่านนิ่งงันเงาร่างพระรูปหนึ่งกำลังค่อยๆเดินออกมาจากด้านหลังองค์พระพุทธรูปชุดจีวรสีซีดเปื้อนฝุ่นใบหน้ามีรอยยิ้มอ่อนแต่เศร้าดวงตาเต็มไปด้วยความสำนึกข้าไม่อาจไปเกิดได้เสียงแผ่วเบาดังขึ้นในห้องพระโสพลนั่งนิ่งมือสั่นเล็กน้อยเพราะเจ้าทำบาปไว้ท่านถามเบาๆเงานั้นพยักหน้าข้าฆ่าครูของข้าเพราะความอิจฉาความโลภและความรักผู้หญิงคนเดียวกันคำล่าเธอไม่เคยมองข้าด้วยใจ น้ำตาใสไหลรินบนแก้มของเงาข้าฝังท่านไว้ที่นี่คิดว่ากรรมคงจบ แต่ทุกคืนเสียงท่านยังสวดในหูข้าขออโหสิกรรมข้าทรมานอยู่ในวัดนี้มาสิบปีพระโสพลใจสั่นท่านลุกขึ้นยืนและเริ่มสวดมนต์เสียงสวดดังก้องทั่วโบสถ์แสงเทียนสว่างวาบทั่วห้องเงาร่างนั้นค่อยๆจางหายพร้อมเสียงกระซิบว่าขอบใจปล่อยข้าไป รุ่งเช้าเมื่อชาวบ้านเข้ามาในวัดพระโสพลพบเพียงรอยเท้าพระหนึ่งคู่บนพื้นฝุ่นหลังองค์พระและกลิ่นดอกไม้หอมจางๆลอยอยู่ในอากาศไม่มีเงาไม่มีเสียงอีกต่อไปแต่เรื่องราวยังไม่จบ เย็นวันนั้นเมื่อพระโสพลออกจากกุฏิเพื่อเดินไปที่สนามเขาพบกล่องเล็กๆลอยอยู่ริมตลิ่งข้างในคือรูปถ่ายเก่าของพระครูสมานสัญชัยและแม่คำล่าทั้งสามยิ้มให้กล้องอย่างมีความสุขด้านหลังภาพมีข้อความเขียนไว้ด้วยลายมือจางๆบุญและบาปเดินคู่กันเสมอเหมือนเงากับร่างหลบไม่ได้พระโสพลเงยหน้ามองท้องฟ้าที่เริ่มมืดเหมือนมีใครมองอยู่จากเบื้องบนเสียงระฆังวัดดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้แผ่วเบาแต่มีกังวานเหมือนเป็นเสียงแห่งการปลดปล่อย ผู้คนในหมู่บ้านยังคงมากราบไหว้องค์พระพุทธรูปองค์นั้นทุกวันแต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปด้านหลังอีกเลยเพราะบางคืนยังมีคนได้ยินเสียงสวดมนต์ของพระรูปหนึ่งดังมาจากหลังองค์พระเหมือนเขายังสวดอยู่เพื่อไถ่บาปของตนแม่คำล่านั่งอยู่ใต้ต้นโพหลังวัดดวงตาเหม่อมององค์พระพุทธรูปที่เธอเคยมากราบทุกวันน้ำตาค่อยๆไหลอาบแก้มเธอรู้ดีว่าความจริงที่ถูกเปิดออกมานั้นไม่ได้ปลดปล่อยเธอจากความผิดแต่กลับทำให้หัวใจเธอหนักกว่าเดิมข้าโกหกเสียงเธอสั่นเธอพูดกับตัวเองคืนที่พระครูสมานตายข้าอยู่ตรงนั้นสิบปีก่อนในคืนฝนตกหนักพระครูสมานกับสัญชัยทะเลาะกันเสียงดังในโบสถ์เธอแอบไปดูเห็นสัญชัยถือมีดในมือส่วนพระครูพยายามห้ามแต่แล้วทุกอย่างก็รวดเร็วเกินไปเธอเห็นเลือดไหลเต็มพื้นและในวินาทีนั้นเธอคว้ามีดอีกเล่มที่ตกอยู่แทงซ้ำเพราะในใจเธอเต็มไปด้วยความแค้นพระครูสมานสัญญาว่าจะสึกมาแต่งกับเธอแต่เขากลับจะทิ้งเธอไปบวชตลอดชีวิตหลังจากนั้นสัญชัยช่วยเธอซ่อนศพทั้งสองสาบานว่าจะไม่พูดถึงเรื่องนี้อีกแต่ไม่นานสัญชัยก็ฆ่าตัวตายและเธอก็เสียสติไปตั้งแต่นั้น พระโสพลที่ยืนอยู่ห่างๆได้ยินทุกคำสารภาพท่านเดินเข้าไปใกล้มือถือสายประคำแน่นลูกเอ๋ยกรรมไม่ได้อยู่ในหลุมศพแต่อยู่ในใจของเราแม่คำล่าสะอื้นเธอยกมือไหว้พระโสพลหลวงพี่ถ้าข้าจะขออโหสิกรรมต้องทำยังไงพระโสพลยิ้มบางๆให้พูดความจริงทั้งหมดต่อหน้าพระพุทธรูปองค์นั้นแล้วแผ่เมตตาให้ผู้ตาย ถ้าใจเจ้าเปิดกรรมก็จะเบาบางลง คืนนั้นแม่คำล่าเดินเข้าไปในโบสถ์เพียงลำพังจุดเทียนดวงหนึ่งตรงหน้าองค์พระพุทธรูปเธอพูดช้าๆเสียงแผ่วแต่ชัดข้าคือคนที่ลงมือเอง ขอโทษขออโหสิกรรม ทันใดนั้นลมแรงพัดเข้ามาเทียนดับเสียงสวดมนต์ดังขึ้นจากรอบห้องทั้งที่ไม่มีใครอยู่ในวัดเธอหลับตาน้ำตาไหลรินแล้ว ร่างค่อยๆทรุดลงต่อหน้าองค์พระพุทธรูป รุ่งเช้าพระโสพลเข้ามาพบแม่คำล่าหมอบนิ่งอยู่กับพื้นรอยยิ้มบางบนใบหน้าเหมือนหลับอย่างสงบที่หน้าอกมีสายประคำของพระครุสมานวางอยู่เธอจากไปพร้อมเสียงระฆังที่ดังขึ้นเองโดยไม่รู้สาเหตุ ชาวบ้านเล่าว่าหลังจากวันนั้นวัดแห่งนั้นไม่เคยมีกลิ่นเหม็นหรือเสียงประหลาดอีกต่อไปทุกอย่างเงียบสงบร่มเย็นเหมือนวิญญาณที่ติดค้างได้หลุดพ้นในที่สุด แต่ทุกปีในคืนวันเดียวกันจะมีคนเห็นเงาหญิงในชุดขาวนั่งพนมมืออยู่หน้าองค์พระพุทธรูปพร้อมเสียงสวดมนต์แผ่วเบาเหมือนเธอยังคงภาวนาอยู่ เพื่อขออโหสิกรรมตลอดกาล สองปีผ่านไปหลังเหตุการณ์ที่วัดเงียบสงบลงข่าวลือเรื่องศพหลังพระพุทธรูปยังถูกพูดถึงในหมู่ชาวบ้านและคนในเมืองใกล้เคียงนักข่าวจากไทยชื่อการดา ซึ่งเป็นนักข่าวสายสืบสวนที่ขึ้นชื่อเรื่องการเปิดโปงความจริงได้รับมอบหมายให้ไปทำสารคดีเกี่ยวกับคดีนี้ เธอมาถึงวัดในช่วงเย็นท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีแสงสุดท้ายของวันตกกระทองพระพุทธรูป จนเกิดเงาใหญ่ทอดยาวไปทั่วพื้นโบสถ์พระโสพลซึ่งยังจำเหตุการณ์ทั้งหมดได้ดีเดินออกมาต้อนรับด้วยใบหน้าเรียบสงบข้ามาที่นี่เพื่อค้นหาความจริงข้าการดากล่าวพร้อมถือกล้องวิดีโอไว้ในมือพระโสพลพยักหน้าบางความจริง ไม่จำเป็นต้องถูกเปิดอีกก็ได้นะโยม แต่การดาไม่เชื่อเรื่องลี้ลับเธอเริ่มถ่ายทำตั้งกล้องไว้รอบโบสถ์และตั้งใจจะบันทึกทุกอย่างให้ครบในคืนนั้นเองขณะเธอนั่งดูฟุตเทจที่ถ่ายมาเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นจากหลังกล้องอย่าปลุกเขา เธอสะดุ้งหันไปมองไม่มีใครอยู่เลยเมื่อเธอเปิดดูภาพอีกครั้งกล้องที่หันไปทางองค์พระพุทธรูปแสดงให้เห็นเงาหญิงชุดขาวกำลังค่อยๆเดินเข้าใกล้แล้วหยุดมองตรงกล้องดวงตาเศร้าและเต็มไปด้วยความว่างเปล่า การดารีบวิ่งไปเรียกพระโสพลท่านรีบมาพร้อมไฟฉายแต่เมื่อเปิดกล้องดูอีกครั้งภาพนั้นหายไปหมดเหลือเพียงเสียงลมหายใจเบาๆที่ดังอยู่ในคลิปคืนนั้นการดานอนไม่หลับเสียงระฆังดังขึ้นตอนตีสองทั้งที่ไม่มีพระออกมาทำวัดเธอเปิดประตูห้องพักเห็นแสงไฟริบหรี่ในโบสถ์เธอหยิบกล้องแล้วเดินเข้าไป ข้างในเงียบสนิทแต่มีเทียนเล่มหนึ่งจุดอยู่หน้าองค์พระพุทธรูปและมีเงาผู้หญิงนั่งพนมมืออยู่เธอยกกล้องขึ้นถ่ายแต่ทันทีที่กดปุ่มบันทึกเทียนก็ดับและเสียงผู้หญิงพูดขึ้นข้างหูอย่าเอาความทุกข์ของข้าไปขาย กล้องร่วงลงพื้นภาพสุดท้ายที่บันทึกไว้คือร่างการดาค่อยๆล้มลงกับพื้นรุ่งเช้าพระโสพลพบกล้องตกอยู่หน้าองค์พระพุทธรูปภายในไม่มีฟุตเทจเมื่อคืนมีเพียงคลิปสั้นๆความยาวห้าวินาทีเสียงผู้หญิงพูดเบาๆว่าปล่อยให้ที่นี่สงบเถิดการดาหายตัวไปไม่มีใครพบศพไม่มีเบาะแสชาวบ้านบอกว่าหลังคืนนั้นวัดแห่งนี้มีกลิ่นดอกไม้ลอยอยู่ทุกค่ำคืนและเสียงสวดมนต์สองเสียงสลับกันเสียงพระกับเสียงผู้หญิงพระโสพลรู้ดีว่ากรรมของคนทั้งสามสิ้นสุดแล้วแต่วิญญาณที่เฝ้าปกป้องวัดยังคงอยู่เพื่อไม่ให้ใครกลับมาปลุกอดีตอีกและทุกครั้งที่ระฆังวัดดังตอนเที่ยงคืนผู้คนต่างว่ากันว่า นั่นคือเสียงของแม่คำล่ากับการดาที่ยังคงเฝ้าสวดอยู่ใต้แสงพระพุทธรูป เพื่อเตือนทุกคนว่าความจริงบางอย่าง ไม่ควรถูกเปิดออกอีกเลย หนึ่งปีหลังจากเหตุการณ์นักข่าวการดาหายตัววัดเงียบสงัดอีกครั้งแต่ชื่อเสียงของมันกลับกลายเป็นจุดสนใจของนักท่องเที่ยวทั่วโลกนักเดินทางจากหลายประเทศเริ่มมาที่นี่เพื่อพิสูจน์เรื่องลี้ลับ เย็นวันหนึ่งกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นสามคนมาถึงวัดพวกเขาถือกล้องถ่ายและอุปกรณ์ตรวจจับพลังงานเหนือธรรมชาติหัวหน้ากลุ่มชื่อฮารุโตะเขาเป็นยูทูบเบอร์สายล่าผีที่มีผู้ติดตามนับล้านเขาตั้งใจจะถ่ายคลิปตอนกลางคืนเพื่อเผยแพร่ลงช่องของเขา พระโสพลเห็นแล้วรู้สึกไม่สบายใจที่นี่ไม่ใช่ที่สำหรับเล่นโยม แต่พวกเขายืนยันว่าอยากเพียงถ่ายบรรยากาศไม่รบกวนใครพระโสพลจึงยอมให้พักในกุฏิหนึ่งคืน คืนนั้นพวกเขาตั้งกล้องรอบองค์พระพุทธรูปเปิดเครื่องวัดพลังงานแล้ว เริ่มถ่ายทำเสียงหัวเราะดังขึ้นในวัดเงียบๆพวกเขาเริ่มพูดคุยกันว่าทำไมคนถึงกลัวทั้งที่ไม่มีอะไรเลย จนกระทั่งเที่ยงคืนเครื่องตรวจจับเริ่มส่งเสียงดังบีบบีบไฟสีแดงกระพริบไม่หยุดฮารุโตะมองหน้าทีมงาน นี่มันสัญญาณของพลังงานแรงมากเขาพูดพร้อมถือกล้องเดินเข้าไปใกล้องค์พระพุทธรูป ทันใดนั้นกล้องจับภาพเงาหญิงชุดขาวยืนอยู่ข้างหลังพระพุทธรูปดวงหน้าเลือนรางแต่ดวงตาชัดเจนจนเยือกในใจ ใครอยู่ตรงนั้น ฮารุโตะตะโกนแล้วแสงไฟทุกดวงในวัดดับลงเหลือเพียงแสงจันทร์ลอดผ่านช่องไม้ เสียงผู้หญิงหัวเราะเบาๆดังมาจากทุกทิศทางเสียงระฆังดังขึ้นช้าๆแล้วแรงขึ้นเรื่อยๆกล้องของทีมเริ่มสั่นภาพในจอมอนิเตอร์แสดงเงาพระและหญิงสาวสองคนยืนคู่กัน แม่คำล่าและการดา พวกเจ้ามาทำไม ที่นี่คือที่สงบอย่าปลุกสิ่งที่ควรหลับไหล เสียงทุ้มลึกของพระโสพลดังขึ้นจากด้านหลังแต่เมื่อฮารุโตะหันกลับไปไม่มีใครอยู่เลย เช้าวันต่อมาพระโสพลตื่นขึ้นมาเจอกล้องของนักท่องเที่ยววางอยู่หน้าโบสถ์ไม่มีร่องรอยของพวกเขาแต่ในกล้องมีคลิปวิดีโอสุดท้ายภาพสั่นไหวเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่เปื้อนรอยมือสีดำและเสียงฮารุโตะพูดว่า เธอมองฉัน เธอไม่อยากให้เรากลับไป ก่อนภาพดับ เจ้าหน้าที่กัมพูชามาค้นหาหลายวันแต่ไม่พบศพไม่มีเบาะแสใดๆนอกจากรอยเท้าเปียกบนพื้นหินและกลิ่นหอมของดอกไม้ที่ลอยอยู่ในอากาศ หลังจากนั้นวัดแห่งนี้ถูกปิดถาวรป้ายหน้าวัดเขียนด้วยตัวอักษรโบราณว่า ผู้ที่ปลุกอดีต จะถูกอดีตกลืนกิน แต่แม้เวลาผ่านไปทุกปีในคืนพระจันทร์เต็มดวงจะมีคนเห็นไฟเทียนสว่างขึ้นเองภายในโบสถ์และได้ยินเสียงสวดมนต์สองเสียงประสานกันเบาๆเหมือนพระและหญิงสาวสองคนยังคงเฝ้าวัดอยู่ ฤดูฝนปีถัดมา วัดที่ถูกปิดตายกลางป่ากัมพูชายังคงเงียบงันเหมือนทุกปีแต่คราวนี้ข่าวลือเรื่องวัดคำสาปกลับแพร่ไปถึงประเทศเกาหลีใต้รายการสารคดีเหนือธรรมชาติชื่อ Dark True Asia ตัดสินใจบินข้ามประเทศเพื่อตามรอยเรื่องนี้ ทีมงานสามคน ยูจิน ผู้ดำเนินรายการหญิงที่เชื่อในพลังวิญญาณ มินโฮช่างภาพหนุ่มหัวสมัยใหม่ และดรปาร์คนักจิตวิทยาเชื่อมโยงปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติกับจิตใต้สำนึกพวกเขาได้รับอนุญาตพิเศษจากทางการให้เข้าไปถ่ายทำในวัดหนึ่งวัน เมื่อไปถึงพระโสพลผู้ชรากว่าที่ใครจำได้เดินออกมาต้อนรับอย่างช้าๆ พวกโยมอย่าถ่ายอะไรตอนค่ำที่นี่หลับไว้นานแล้ว ยูจินยิ้มบางๆ หลวงพี่ไม่ต้องห่วงข้าเรามาเพื่อเข้าใจไม่ได้มารบกวน แต่หัวใจของเธอกลับเต้นแรงตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้าโบสถ์เหมือนมีใครบางคนกำลังมองอยู่จากเงาเบื้องหลังพระพุทธรูป คืนนั้นทั้งสามตั้งกล้องไว้ตรงกลางโบสถ์มินโฮเปิดเครื่องบันทึกเสียงส่วนยูจินนั่งหลับตาสมาธิเธอเริ่มพูดเบาๆเป็นภาษาเกาหลีหากมีใครอยู่ที่นี่ขอให้เราได้ยินเสียงของคุณ อุณหภูมิในห้องลดลงทันทีเสียงระฆังดังขึ้นโดยไม่มีใครแต่เงาขาวปรากฏตรงหลังองค์พระด็อกเตอร์ปาร์คหันกล้องตามและจู่ๆยูจินก็พูดเป็นภาษาเขมรคล่องแคล่วทั้งที่เธอไม่เคยเรียนข้ารอเต้ามานานลูกแห่งกรรม ทุกคนชะงักมินโฮเรียกชื่อยูจินแต่เธอไม่ตอบดวงตาเธอเปลี่ยนเป็นว่างเปล่าร่างค่อยๆลุกขึ้นและเดินไปหลังองค์พระเหมือนถูกดึงดูดโดยบางสิ่งเมื่อเธอแตะผนังไม้เสียงเหมือนหัวใจเต้นดังขึ้นในห้องกล้องจับภาพใบหน้าหญิงชุดขาวปรากฏบนผนังด้านหลังแม่คำล่าเธอคือร่างใหม่ของข้าในชาตินี้เสียงแม่คำล่าดังขึ้นในหัวของยูจินดวงตาเธอเริ่มมีน้ำตาไหลขณะมือสั่นฉันคือเธอภาพจากกล้องแสดงให้เห็นแสงสีทองพุ่งออกจากผนังพระพุทธรูปส่องตรงมาที่ร่างของยูจินก่อนที่ทุกอย่างจะดับลงรุ่งเช้าพระโสพลเดินเข้ามาเห็นเพียงกล้องวิดีโอวางอยู่ไม่มีใครในทีมเหลืออยู่เลยนอกจากจารึกใหม่บนผนังองค์พระพุทธรูปที่ไม่เคยมีมาก่อนวิญญาณของผู้ชดใช้ได้กลับมาแล้วหนึ่งเดือนต่อมาคลิปสุดท้ายของทีมเกาหลีปรากฏในช่อง YouTube Dark True Asia โดยไม่รู้ใครเป็นคนอัปโหลดภาพในคลิปคือยูจินนั่งยิ้มสงบหน้าพระพุทธรูปก่อนพูดประโยคสุดท้ายเป็นภาษาไทยชัดถ้อยชัดคำว่าอย่าปลุกสิ่งที่หลับไหลคลิปนั้นกลายเป็นไวรัลทั่วเอเชียยอดวิวทะลุสิบล้านภายในสามวันก่อนที่ช่องจะถูกลบหายไปอย่างไร้ร่องรอยและทุกปีในคืนวันพระจันทร์เต็มดวงผู้คนที่ผ่านวัดแห่งนั้นจะได้ยินเสียงสวดเป็นสามเสียงเสียงพระโสพลเสียงหญิงสาวสองคนและเสียงหญิงเกาหลีที่ไม่มีใครรู้จักเสียงนั้นดังก้องท่ามกลางสายลมเหมือนคำเตือนจากอดีตว่ากรรมไม่เคยหายมันเพียงรอเวลาที่จะกลับมาอีกครั้งรุ่งอรุณวันหนึ่งในเดือนเจ็ดเมฆหนาทึบคลุมทั่วเมืองเสียมราฐฟ้าดูหนักอึ้งราวกับจะถล่มลงมาวัดที่ถูกปิดตายกลางป่าเริ่มสั่นสะเทือนเบาๆเหมือนมีสิ่งมีชีวิตกำลังตื่นจากการหลับไหลเสียงระฆังดังขึ้นเองสามครั้งไม่มีใครอยู่ในวัดไม่มีพระไม่มีชาวบ้านแต่เสียงนั้นดังกังวานไปทั่วหมู่บ้านใกล้เคียงผู้คนเริ่มออกมามองเห็นแสงสีทองพุ่งขึ้นจากยอดพระพุทธรูปเก่าแก่ที่เคยซ่อนศพไว้เมื่อสิบปีก่อนในขณะเดียวกันที่กรุงพนมเปญโทรศัพท์ของผู้ว่าดังขึ้นพร้อมข่าวเร่งด่วนวัดในเสียมราฐเกิดเหตุแปลกครับแสงคล้ายเปลวไฟสีทองลอยจากพระพุทธรูปไปบนฟ้ามีคนเห็นทั่วทั้งตำบลผู้ว่าสั่งให้ส่งทีมตรวจสอบทันทีแต่ทุกทีมที่เข้าใกล้วัดกลับรายงานเสียงแปลกๆในหูเหมือนเสียงคนสวดมนต์ซ้อนกันหลายเสียงทั้งเสียงชายและหญิงรวมทั้งเสียงภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจ เย็นวันนั้นพระโสพลซึ่งจำศีลอยู่ในวัดใกล้ๆรู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนในใจเขาจึงตัดสินใจกลับไปยังวัดเดิมแม้รู้ดีว่าสิ่งนั้นกำลังฟื้นคืน เมื่อท่านก้าวเข้าสู่เขตวัดลมแรงพัดจนใบไม้ปลิวว่อนองค์พระพุทธรูปเปล่งแสงเจิดจ้าผนังโบสถ์แตกร้าวเงาของหญิงสามคนปรากฏขึ้นพร้อมกันแม่คำล่าการดาและยูจินพวกเธอไม่ได้ยืนอยู่เฉยๆแต่ร่างค่อยๆหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวเสียงพูดของทั้งสามประสานกันว่าถึงเวลาปลดปล่อยกรรมทั้งหมดของเราและของโลกนี้พระโสพลพนมมืออย่าทำเลยโยมกรรมของพวกเจ้าสิ้นสุดแล้วแต่เสียงนั้นตอบกลับไม่ใช่เฉพาะเราแต่ทุกชีวิตที่เคยโกหกปิดบังและลบล้างความจริงจะต้องได้ยินเสียงระฆังแห่งกรรม ทันใดนั้นเสียงระฆังดังสนั่นไปทั่วท้องฟ้าเมืองทั้งเมืองดับไฟพร้อมกันผู้คนที่อยู่ในรัศมีสิบกิโลเมตรต่างฝันเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่กำลังร้องไห้เลือดสีทองไหลออกจากตาและเสียงสวดมนต์ดังอยู่ในหัวทุกคนสื่อจากทั่วโลกแห่รายงานแสงประหลาดเหนือนครเสียมราฐแต่ไม่มีใครรู้ว่านั่นคือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่คนภายหลังเรียกว่าการตื่นของวัดศพ สามวันต่อมากลุ่มนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยในฝรั่งเศสที่เข้ามาตรวจสอบวัดพบว่าในพื้นดินใต้ฐานพระพุทธรูปมีโครงกระดูกมนุษย์มากกว่าสามสิบร่างซ่อนอยู่ไม่ใช่เพียงหนึ่งหรือสองในบันทึกโบราณที่พวกเขาขุดพบมีข้อความจารึกไว้ว่าวัดนี้สร้างบนซากของผู้ที่ถูกสังเวยเพื่อขอพรนิรันดร์ผู้ใดขุดค้นจะปลุกวิญญาณให้กลับคืนพระโสพลทรุดลงกับพื้นน้ำตาไหลท่านเข้าใจในที่สุดว่าวัดนี้ไม่ใช่เพียงสถานที่แห่งกรรมของคนไม่กี่คนแต่คือบ่วงเวรของวิญญาณหลายชั่วอายุคนที่เชื่อในการไถ่บาปด้วยเลือดคืนนั้นแสงสีทองที่เคยเปล่งสว่างเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้มแผ่นดินสั่นสะเทือนเสียงสวดมนต์ดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้ไม่ใช่สามเสียงหากเป็นร้อยเสียงเสียงเหล่านั้นพูดพร้อมกันว่ากรรมของมนุษย์ไม่มีวันจบและเมื่อฟ้าผ่าลงบนยอดพระพุทธรูปเสียงทุกอย่างเงียบลงทันทีวัดกลับสู่ความมืดสนิทอีกครั้งเหลือเพียงกลิ่นควันจางๆและเสียงหัวเราะของหญิงสาวที่ลอยมาตามลมผู้คนในเมืองเสียมราฐเชื่อว่านั่นคือวันที่วัดแห่งการตื่นปลุกดวงวิญญาณนับร้อยให้กลับมาอีกครั้งแต่พระโสพลรู้ว่านี่เป็นเพียงการเริ่มต้นของคำสาปใหม่ สองสัปดาห์หลังเหตุการณ์นั้นเสียมราฐกลับมาดูปกติอีกครั้งหรืออย่างน้อยคนส่วนใหญ่ก็พยายามทำเหมือนว่าทุกอย่างจบไปแล้วแต่ในใจลึกๆของทุกคนรู้ดีว่ามันเพิ่งเริ่มต้นคืนหนึ่งขณะที่พระโสพลนั่งสมาธิในกุฏิเสียงระฆังเก่าที่ถูกเก็บไว้ในห้องใต้ดินกลับดังขึ้นเองทั้งที่ไม่มีใครอยู่ใกล้เสียงนั้นไม่ใช่เสียงธรรมดาแต่มันดังเหมือนเสียงหัวใจเต้นของใครบางคนตุบตุบตุบตามจังหวะที่ช้าและหนักท่านลืมตาขึ้นเห็นเงาหญิงสาวในจีวรเก่าที่ฉีกขาดยืนอยู่หน้าประตูหลวงพ่อท่านจำข้าได้หรือไม่เสียงนั้นนุ่มแต่เย็นยะเยือกท่านจ้องมองใบหน้านั้นคือการดาหญิงสาวที่ตายไปเมื่อสิบปีก่อนเธอไม่ได้มาเพียงเพื่อหลอกหลอนแต่เพื่อเตือน สิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้พระพุทธรูป ไม่ใช่แค่ศพแต่มันคือทางผ่านของวิญญาณนับพัน พระโสพลสะดุ้งท่านนึกถึงตำนานเก่าที่เคยได้ยินเมื่อนานมาแล้ว มีการสร้างวัดบางแห่งบนประตูภูมิเพื่อปิดผนึกทางข้ามระหว่างโลกมนุษย์กับวิญญาณ และเมื่อเวลาผ่านไปวิญญาณที่ถูกกักขังไว้จะเริ่มดิ้นรนหาทางออก คืนนั้นฟ้าผ่าอีกครั้งสั่นสะเทือนจนพื้นดินแยกออกพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่เคยส่องแสงทองเริ่มแตกออกทีละส่วนภายในปรากฏแสงสีแดงสดพวยพุ่งออกมาเหมือนเลือดลาวาผู้คนในหมู่บ้านรอบๆได้ยินเสียงร้องไห้ของผู้หญิงและเสียงหัวเราะของเด็กดังมาจากวัด กล้องวงจรปิดจากสำนักข่าวต่างประเทศจับภาพได้ แสงสีแดงรูปคนหลายสิบวิ่งวนอยู่รอบพระพุทธรูปก่อนจะหายวับไปในอากาศภาพนั้นถูกแชร์ไปทั่วโลกภายในไม่กี่ชั่วโมง Ghost Temple Cambodia Mystery กลายเป็นเทรนด์อันดับหนึ่งบนโซเชียล นักข่าวและนักวิทยาศาสตร์พยายามอธิบายแต่ทุกเครื่องมือที่เข้าไปใกล้วัดจะหยุดทำงานในทันทีเหมือนมีสนามพลังบางอย่างครอบคลุมอยู่บางคนที่เข้าไปถึงบริเวณฐานพระพุทธรูปกลับมาพร้อมแววตาเหม่อลอยพูดซ้ำเพียงคำเดียว พวกเขายังไม่ไป พระโสพลรู้ดีว่าท่านต้องทำอะไร ท่านเดินกลับไปยังวัดกลางดึกถือสายสิญจน์เก่าแก่ในมือหากประตูเปิดข้าจะปิดมันด้วยชีวิต ท่านเริ่มสวดมนต์บทเก่าที่หายไปจากตำรามาหลายร้อยปีเสียงสวดสะเทือนสถานทั้งวัด เงาร่างนับร้อยเริ่มปรากฏขึ้นรอบตัวท่านวิญญาณทั้งหลายหมอบลงเหมือนยอมรับการปลดปล่อย พระโสพลยกมือขึ้นเป็นครั้งสุดท้ายแล้วแสงสีทองบริสุทธิ์พุ่งขึ้นจากมือท่านกลืนกินทุกอย่าง พระพุทธรูปวัดและเสียงร้องทั้งหมด รุ่งเช้าวัดหายไปเหลือเพียงที่ราบเรียบเหมือนไม่เคยมีสิ่งใดอยู่ตรงนั้นชาวบ้านเล่าว่าได้ยินเสียงระฆังดังจากใต้ดินสามครั้งแล้วทุกอย่างก็เงียบสนิท หนึ่งเดือนต่อมาทีมสำรวจกลับมาพบเพียงพระพุทธรูปองค์เล็กปริศนาวางอยู่กลางพื้นที่ว่างเปล่าไม่มีใครรู้ใครเอามาไว้ ใต้ฐานมีจารึกเป็นภาษาเก่าที่ไม่มีใครอ่านออกแต่เมื่อถ่ายภาพและแปลด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่พบว่าเขียนว่า กรรมของเรา สิ้นสุดแล้วแต่ของเจ้า เพิ่งเริ่มต้น กล้องที่บันทึกภาพนั้นดับไปทันที หลังจากนั้นไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ที่ตรงนั้นอีกเลย และจนถึงวันนี้ทุกคืนวันเพ็ญ คนในหมู่บ้านใกล้เคียงยังคงได้ยินเสียงระฆังดังสามครั้ง ก่อนจะมีเสียงสวดเบาๆลอยมาตามลมเหมือนเสียงของพระโสพลที่ยังคงสวดต่อไป เพื่อเฝ้าประตูแห่งกรรมที่ไม่มีวันปิดสนิทได้จริงๆสิบปีหลังจากวัดศพหายไปจากแผนที่โลกเปลี่ยนไปมากเมืองใหม่ชื่อศรีธรรมนคร ถูกสร้างขึ้นบนพื้นที่เดิมด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ และความเชื่อว่าอดีตถูกลบเลือนแล้ว แต่คนเก่าที่ยังอยู่ในหมู่บ้านรอบๆรู้ดีว่ามันไม่ได้จบ กลางเมืองมีพิพิธภัณฑ์แห่งใหม่ชื่อมิวเซียมแห่งศรัทธาภายในมีพระพุทธรูปองค์เล็กสีทองตั้งอยู่ในตู้กระจกนิรภัย นั่นคือองค์เดียวกับที่พบหลังวัดหายไปชาวเมืองเรียกมันว่าพระพุทธรูปนิรันดร์และบูชาด้วยความศรัทธา แต่ทุกคืนวันพระจะมีเหตุประหลาด กล้องวงจรปิดของพิพิธภัณฑ์บันทึกภาพเงาคนเดินวนรอบองค์พระพุทธรูปทั้งที่ไม่มีใครอยู่ในห้องนั้นเสียงสวดมนต์เบาๆดังขึ้นจากลำโพงทั้งที่ระบบปิดเสียงแล้ว นักวิทยาศาสตร์พยายามหาคำตอบแต่ข้อมูลทั้งหมดกลับถูกลบจากเซิร์ฟเวอร์ทุกครั้งเหมือนมีมือที่มองไม่เห็นคอยลบมันออกไป คืนหนึ่งมีชายหนุ่มชื่อกิตติเจ้าหน้าที่ดูแลพิพิธภัณฑ์เข้าเวรคนเดียวเขาเป็นคนรุ่นใหม่ไม่เชื่อเรื่องผีหรือกรรมเก่าเขาหัวเราะทุกครั้งที่คนพูดถึงวัดศพและเชื่อว่ามันเป็นแค่เรื่องแต่งเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว แต่คืนนั้นหลังเที่ยงคืนเขาได้ยินเสียงระฆังดังกริ๊งกริ๊งกริ๊งมาจากตู้พระพุทธรูปกิตติเข้าไปดูเห็นกระจกตู้มีหมอกจับเต็มไปหมดเขาใช้มือลูบออก แล้วเผลอก้าวถอยหลังเพราะบนกระจกมีรอยนิ้วมือสีแดงเรียงเป็นรูปมือพนม เขาตกใจสุดขีดแต่ยังฝืนเปิดไฟฉายส่องดูใกล้ๆและเห็นภาพสะท้อนของพระพุทธรูปในกระจก แต่พระพักตร์นั้นไม่ได้เหมือนเดิม แทนที่จะยิ้มสงบกลับมีน้ำตาสีเลือดไหลลงมา ในจังหวะที่เขากำลังถอยหลังเสียงหญิงสาวกระซิบข้างหูอย่าแตะต้องสิ่งที่เจ้ามองไม่เห็น เสียงนั้นนุ่มแต่หนาวเย็นเหมือนน้ำแข็งกิติหันขวับไปแต่ไม่มีใครอยู่ เขาตัดสินใจเปิดประตูตู้ตรวจดูใกล้ๆ ทันทีที่มือเขาแตะขอบกระจกไฟทั้งพิพิธภัณฑ์ดับวูบเสียงสวดมนต์ดังขึ้นรอบทิศเสียงหลายร้อยเสียงทั้งชายหญิงและเด็กทุกเสียงท่องบทเดียวกันว่า กรรมของมนุษย์ไม่มีวันจบ แสงสีทองพุ่งออกจากพระพุทธรูปกิตติถูกแรงบางอย่างดูดเข้าไปในตู้เขากรีดร้องสุดเสียงแต่ไม่มีใครได้ยิน รุ่งเช้าเจ้าหน้าที่คนอื่นมาทำงานพบว่าประตูพิพิธภัณฑ์ยังล็อกเหมือนเดิมแต่กิตติหายตัวไปเหลือเพียงรองเท้าคู่หนึ่งวางอยู่หน้าตู้พระพุทธรูป และข้อความที่เขียนด้วยลายมือเลือดบนกระจกว่า พวกเขายังอยู่ในนี้ หลังจากนั้นพิพิธภัณฑ์ถูกสั่งปิดชั่วคราวแต่ข่าวแพร่กระจายไปทั่วประเทศมีคนแห่มาดูมากขึ้นบางคนบอกว่าตอนกลางคืนจะเห็นเงาชายหนุ่มในชุดเจ้าหน้าที่เดินวนอยู่รอบองค์พระและได้ยินเสียงระฆังสามครั้งเสมอ พระอาจารย์จากต่างจังหวัดมาทำพิธีสะกดวิญญาณท่านกล่าวเพียงว่า นี่ไม่ใช่เรื่องของผีแต่คือพันธะของกรรม พระองค์นั้นคือประตูไม่ใช่รูปเคารพ คำพูดนั้นสร้างความสั่นสะเทือนไปทั่วประเทศมีนักโบราณคดีจากญี่ปุ่นมาวิเคราะห์อักษรใต้ฐานพระพุทธรูป และพบข้อความจารึกว่า ผู้ใดบูชาโดยไม่รู้จะเป็นส่วนหนึ่งของการชดใช้ เมื่อข่าวนี้ออกสู่สาธารณะผู้คนเริ่มแตกตื่นหลายคนฝันร้ายทุกคืนเห็นพระพุทธรูปหันมามองและยิ้มบางคนได้ยินเสียงระฆังในบ้านทั้งที่อยู่ไกลหลายร้อยกิโลเมตรหนึ่งเดือนต่อมาเมืองศรีธรรมานครเกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาดเล็กพื้นพิพิธภัณฑ์แยกออกพระพุทธรูปหล่นลงพื้นแตกเป็นสองส่วนด้านในพบกะโหลกมนุษย์เล็กๆนับสิบซ้อนกันอยู่ ทุกกะโหลกเหมือนกำลังยิ้ม นักข่าวถ่ายทอดสดเหตุการณ์นั้นกลายเป็นภาพไวรัลทั่วโลกแต่ในภาพถ่ายทอดสดช่วงที่กล้องซูมเข้าใกล้กะโหลกเสียงสวดมนต์กลับดังขึ้นอีกครั้งและกล้องทุกตัวดับพร้อมกันในเวลาเดียวกันหลังเหตุการณ์นั้นไม่มีใครพบพระพุทธรูปองค์นั้นอีกเลยพิพิธภัณฑ์ถูกเผาปิดตายโดยคำสั่งรัฐบาลทิ้งไว้เพียงซากอาคารไหม้และระฆังทองเล็กๆที่ยังคงส่งเสียงดังกริ๊งกริ๊งกริ๊งทุกคืนวันเพ็ญผู้คนเริ่มเล่าขานตำนานศพหลังพระพุทธรูปว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของอดีตแต่มันคือคำเตือนของกรรมที่ไม่มีวันสิ้นสุดและในค่ำคืนหนึ่งท่ามกลางลมหนาวของเสียมราชเสียงพระโสภณที่เคยสวดในวัดศพเมื่อสิบปีก่อนดังแว่วขึ้นมาอีกครั้งในอากาศ สังคปะยังปริตตัง กรรมใดยังไม่ชดใช้ย่อมกลับมาอีกเสมอ เสียงนั้นค่อยๆเลือนหายไปพร้อมลมหายใจของผู้คนที่ฟัง แต่ในความเงียบระฆังดังขึ้นอีกสามครั้ง กริ๊ง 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 แล้วเงียบสนิท